สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาสุ่มสามร้อยห้าสิบผลมาดูว่าวันนี้เราจะได้ผลอะไรบ้างนะครับทุกคนแล้วเราจะได้ผลที่ดีหรือเปล่านะครับทุกคนเนาะก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe ด้วยนะครับทุกคนเนาะเพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาเราจะมาเริ่มตั้งแต่ผลที่หนึ่งถึงผลที่สี่กันเลยละกันนะครับทุกคนวันนี้เราจะมาสุ่มสามร้อยห้าสิบเนาะไปเปิดประเดิมผลแรกด้วยผลอะไร โอ้โห ผล พี วี พี นะครับทุกคนเปิด
คน คนตัวเขียวก็ต้องคู่กับผลเขียวเขียว
เฮ้ย โอ้โหคือแบบว่าแล้วแล้วแต่เปิดมาเรายังไม่เคยแบบว่าผลแรกแบบได้ดีเลยปะยังไม่เคยใช่ไหมเปิด
กระตือรือร้นในผลช็อป
<laughs> หนึบหนึบเลยบอกเลย
เปิด
เย็น
พูดซ้ำ
ไลท์
หนึบหนึบเลยอ่ะหนึบหนึบเลยอ่ะหนึบจริงอ่ะ
มีทีมีที
<laughs> เราไปวางไว้ตรงไหนเดี๋ยวว่าเพื่อนเหรอ
โอ
ผลผลไม่ดี้เลยอ่ะนี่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 คนนี้คนนี้นี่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 
คนไหนอ๋อผมไม่ดีเลย
เฮ้ยโอ๊ยทำผิด
โอ้ยผลกะเกิน
เออ
เปิด
กากา
เปิด
ปี
เปิด
เชื่อเหมือนกันมาแล้วนี่ไง
ลาวา
เฮ้ย มาแล้วกว่าจะมานี่คือแบบว่าผมส่งแบบเงียบมากเลยนะครับทุกคนผมว่า อี พี เนี้ยอาจจะเปื่อยก็ได้นะครับเพราะว่าได้อะไรมาก็ไม่ตื่นเต้นนะครับอันนี้ผมก็ได้มาบ่อยแล้วเหมือนกันแต่ก็เออตื่นเต้นหน่อยแล้วกันนะครับเปิดรับได้โมจิเฮ้ย มีสายฟ้ามาด้วยแต่โมจิคนเล่นเยอะกว่ากันนั่นแหละไม่มีอะไรหรอก
โดนเจต้อง
เออจริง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 
เปิด
กิโลอะ
หาเสือไง
นี่ไง
เปิด ฮะ
อืม
ชาโด กินไปเออนั่นแหละสวยมากน้องโอ้โหกินเสร็จปุ๊บแปลงร่างจริงมาเป็นกิโลไงใครวะ
เจ้าเดิมไม่มีเจ้าไหนอีกแล้วเว้ย
มันก็หลอกกันในทุก อีพีเนาะ
มีแค่เจ้าเดียว
โดนกูหลอกทุกปีน้อง
ตอนนี้นะครับทุกคนแปดสิบผลนะครับคือวันนี้เราเกลือกันแบบขั้นสุดยอดอ่ะแบบซุปเปอร์ไซย่ายังเทียบไม่ติดอ่ะผมบอกเลยอ่ะวันเนี้ยคือแบบเกลือมากอ่ะเปิด ผลแห่งความรักโอเคคอนโทฮะคอนโทเฮ้ยอ๋อ
เฮ้ย
มึงกินอะไรอ่ะสรุปผลอะไรน้องพูดมา
เวนอม
เวนอมเหรอไหน
เวนอมไง นั่นไง
อ๋ออ๋อไปที่
นั่นไง
ไหนอ่ะ
ตาตีนน่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋ออ๋อตายตีนเหรออ๋อโอเคเวนอมนะครับแล้วก็บนเรือโอ้โหกว่าจะได้ กว่าจะได้ดูดิแปดสิบผลก็คือได้ผลนี้แล้วก็ผลเลิฟแล้วก็อันนี้แล้วก็นี่แค่นี้ คือแบบเกลือมากนะครับทุกคนคือแบบแปดสิบผลได้มาแค่สี่ผลแต่เราจะไม่นับไอ้ผลพวกนี้นะ
แค่นี้
โอเคเดี๋ยวไปส่งมาต่อเลยนะครับทุกคน
พี่พี่กูได้เท่าพี่แล้วพี่
แตกอะ
เปิด
มีแต่มีแต่ผลตาบอดอ่ะ นี่ไง
ฮะ กาวิตี้ทิ้งทิ้งไม่ทิ้งไม่
ผลตาบอด
กิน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 
เชื่อ ไม่ทิ้งไม่เชื่อ
กิน
จะทิ้งหรือจะกิน
เดี๋ยว
นั่นไง
จะทิ้งหรือจะกินน้องอ๋อโอเค
เดี๋ยวนี้ไม่มีความใจแชร์กันแล้ว
เราได้กาวิตี้มานะครับทุกคนเออ ถือถือว่าถือว่ามันก็แบบกลาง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 น้องก็ เสือยังไม่ออกเลยวะ เฮ้ยมาแล้ วผลนี้คือไม่ได้เจอกันนานมากแต่ อี พี แรกๆนะครับทุกคนเราได้บ่อยมากแต่ อี พี หลังๆมานี้เราไม่ได้เลยนะครับทุกคนผลเนี่ยไอ้พวกนี้เห็นมันต้องอ่อแน่นอนไอ้ผลอะไรนะอะไรกันนะเปิด
เจอกันบัดเนี้ย
อ๋อ
เปิดอ่ะอ๋ออ๋ออ่ะอ่ะผลอะไรอ่ะอ๋ออ่ะ
ผลช็อปหรือเปล่า
โอ้ยนี่
มังกร มังกร
โอ้
เออเออ
นี่
ผล
ไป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 
ผลนี่เหอะไปไปไปออกออกไปไปไป
ฟีนิกซ์นะครับทุกคน
ไปไปไปเอา
ไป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 
โอ้
เอา
ไปไป
ยกูเตะพวกมึงออก
ไปแต่ไม่ได้ ไม่ได้นานแล้วจริงๆนะผลฟีนิกซ์นะ
เออใช่ป่ะใช่ป่ะมันไม่ได้นานแล้วเออ
เออ โอ้โอ้พี่พี่มันอยู่เป็นเหรอพี่
โอเค อ่ะพี่ย่าผมฟังหน่อยนะพี่ผมฟังหน่อยนะพี่ย่า
<laughs>
เฮ้ยหลังๆมารัวๆเลยได้ติดต่อกันอีกแล้ว
ดีโควิดเลยเนี่ย
เฮ้ยหลังๆคือแบบดีจัดนะครับทุกคนเราจะครบหนึ่งร้อยแล้วนะครับเปิดเดี๋ยวเลย
เออ
เดี๋ยวเราพอ ผลนี้นะครับก็คือเป็นผลที่ดีมากเลยนะครับทุกคนกับการที่ใครทุกคนจะทำคอนเทนต์อะไรอย่างนี้นะครับเฮ้ยหลังๆมาคือเราแบบตั้งแต่เราบ่นนะครับว่าเราได้น้อยคือมันมารัวเลยจริงๆทุกคนไปแล้วเราก็ทิ้งไว้ตรงนี้แหละมาดูนะครับว่าหนึ่งร้อยดีเนี้ยเราจะได้ผลดีกี่ผลนะครับทุกคนมาสุ่มเลยละกันนะครับไอดีที่หนึ่งร้อยอันนี้เราจะสุ่มให้ทุกคนดูเลยว่ามันได้อะไรวะเนี่ยอะไรอะ ผลยังดีเลยนี่ดีเกินไปเว้ยเปิด
<laughs>
นี่ไง
ผลพุทธา
โอ้
บอม
ย ผลอันนี้อย่าไปสนใจพี่เป้เลยมันสามผลเราเนี่ยประชุมประชุมประชุม
เออ
โอ้โห
<laughs>
โอเคเราได้ผลพระมานะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะมานับนะครับผลหลักล้านได้กี่ผลนะครับแต่ว่าผลฟิกกับผลอันนี้มันได้เยอะเกินไปแล้วผมแบบมันชิวๆแล้วแต่แต่ก็จะนับให้นะครับเพราะมันเป็นผลหลักล้านนะครับทุกคนเราได้ผลหลักล้านมานะครับทุกคนสิบสี่ผลนะครับทุกคนจากหนึ่งร้อยนะครับทุกคนก็เกลือไม่เกลือก็คิดกันเองเลยแล้วกันนะครับ มาแล้วอันนี้คือบักปอนมันก็สุ่มได้แหละแต่ว่าผมก็สุ่มได้บ้างนะครับ
เฮ้ย ผลอะไรอ่ะมันมันคือผลอะไรวะ
มันคือผลอะไรนะไหนเปิดมาดิเปิดมาสิเปิดทุกคนเลย
ไม่รู้เหมือนกัน
ฮะ
เย้
จริงอ่ะ
<laughs> จริงแน่นอน
มังกรอ่ะเอาจริงดิ
เย้ดีใจ
ใช่ใช่
ไหนลองทิ้งมาทีลิงมาทีทิ้งมาโอ้โหแล้วมัน
ด้วยดีใจด้วย
เอ้
ทิ้งได้ด้วยโอเคตอนนี้นะครับทุกคนเราได้ผลดีนะครับเฮ้ยแต่ว่าตอนนี้คือแบบถ้าได้ผลผลหลักล้านอ่ะคือแบบมันจะได้สองคนอ่ะจริงไหมไอ
ย
เออ
ตอนนั้นก็ได้สองคนตอนนี้ก็ได้สองคนนะครับตอนนี้นะครับผมสุ่มได้ผลมังกรนะครับทุกคนไอเติร์ดสุ่มสุ่มได้ผลพระนะครับ
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยเฮ้ยน้องน้องอย่าดวงดีเหมือนพี่อ่ะ
ออกเกมแล้วพี่ผมไปแล้วไม่อยู่แล้ว
โอเค โอเคได้ได้ผลมังกรมานะครับปึ๊บโอเคเฮ้ยเอาว่าเหลือผลเสือที่ยังไม่ออกนะครับแต่ว่าเราสุ่มได้ผลเสือนะครับใน อี พี ก่อนหน้านี้นะครับทุกคนถ้าใครอยากดูก็คลิปนี้เลยนะครับอืมผมสุ่มได้ผลเสือนะครับเปิด
มีมี
สปริง
เปิด
อืม
ฮะเอ้ยกินเดี๋ยวมันก็กินเชื่อดิไป
ไม่นี่นี่พี่น้องนี่นี่คือพี่นี่
อ๋อ
นี่ไง
เฮ้ยเมื่อกี้มันได้ผลมังกรแล้วตอนนี้มันได้ผลชาโด
ดีใจด้วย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 เย้
เฮ้ย อะไรอ่ะเออดีใจด้วยดีใจด้วยเออทิ้งทิ้งทิ้งไปไป
จริง
ดีด้วย
เปิด เอ้าสรุปมึงได้ปะเนี่ย
ไม่มันกินโชว์ไปแล้ว
ไม่ได้
อ๋อกินโจแล้ว
โจแล้ว
เด้ง
เปิด ทุกคนดูดิผมไม่ได้กินมาประมาณสิบปีละคือมันหิวมากหิวจนต้องแบ่งต่ออ่าใครนอนกลางคืนก็สู้ๆนะ ช่วงนี้นะครับทุกคนก็ดวงไม่ค่อยดีนะครับก็มาหาอะไรที่มันว่าเพิ่มดวงหน่อยละกันนะครับใช่ไหมชิปมีโซโซชิปมีโซโซโอ้โห พี่ปี้ ดูสิถึงจะดูไม่ได้ก็ไม่ต้องดู
ไม่พี่
เอา
ถึงถึงพี่จะดูไม่ได้ก็ไม่ต้องดูเรื่องของพี่
พี่ของพี่อยู่
รอพี่ปี้เข้าไป
ไอ้เดี๋ยวนี้เรามี โอ้มามีกำลังใจในการสุ่มละสุ่มแป๊บ <laughs> เปิด
เออ
ฮะ
เออผลกูผลกู
ไหนได้หรอเอ้า
ผลกูไอ้เต้ยเอามา
นึกว่ามันจะกิน <laughs> นึกว่ามันจะกินเฮ้ยเอาว่าวางไว้วางไว้ตอนนี้นะครับทุกคนเราได้ผล
ไป
control ของจริงมาแล้วนะครับทุกคนนึกว่ามันหลอกผมก็เลยแบบเออไม่เอะใจเรื่องของมันได้ก็ได้อะไรเงี้ยเฮ้ย
<laughs>
หนึ่งร้อยถึงสองร้อยผลคือเราเกลือมากนะครับก็คือเราก็ได้พระมาอีกหนึ่งผลแล้วก็นี้หนึ่งผลแล้วก็เงาแล้วก็อะไรก็บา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 ก็มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ว่าเราได้มังกรมาด้วยนี่หว่าเออก็ก็ถือว่าก็ดีนี่หว่า <laughs> อ้าวเผลอก๊อปลิงก์ผิดอ่าถ้าใครก็อยากดู TikTok ของผมนะครับก็ดูได้นะครับเนาะก็นี่เลย TikTok ผมนะครับมาดูได้นะครับ
ผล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 สไปซ์ผลสไปซ์
เปิด เฮ้ยผลหมี ไหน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 ผลหมีแปลงร่างเป็นหมีเออแต่ว่าผลเสือก็แปลงร่างเป็นเสือมังกรแปลงร่างเป็นมังกรนะแต่ผลหมีมันไม่แปลงร่างเป็นหมีนะอันนี้แปลกๆแล้วอันนี้ไปแก้มานะครับ <laughs> ตอนนี้นะครับทุกคนหนึ่งเก้าหกผลแล้วนะครับแต่ว่าพี่เป้บอกว่าผลหมีนั่นน่ะเขาแบบเขาเถียงกับเรานะครับเขาบอกว่า
มันคือแมว
อะไรอะเดี๋ยวพูดไปแล้วไปแล้วมันได้ผลนี้เฉยเลยเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้ก่อนคือเขาบอกว่าคุมะเป็นแมวแต่ผมเต้ยปอนบอกว่าเป็นหมีทุกคนว่าเป็นตัวอะไรทุกคนลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับทุกคนแล้วเขาแบบว่าเขาไม่ยอมพวกเราอ่าเดี๋ยวเราจะพิมพ์นะครับดูนะครับเรียกคุมะเป็น
มันคือแมว ส่งมาสักร้อยข้อความหรือว่า
หมีเพศผู้
แมว มันคือแมวมันเขียนผิด
อ๋อ คือแมวอ๋อโอเคพี่โอเคพี่แต่เมื่อกี้ไม่รู้ว่าเป็นคุมะหรืออะไรไงถ้าทุกคนรู้นะครับก็ฝากคอมเมนต์มาหน่อยว่าบักคุมะมันเป็นตัวอะไรครับแต่ว่าพวกเราตอนนี้เปิดเลย
คือแมว
เออ
ก่อนจะต้องร้อยได้โมจิอีกหนึ่งผลครับโอ้ my god โอเค
เปิดปุ๊บโอ้ย
เราจะเดินทางไปถึงสองร้อยผลแล้วนะครับทุกคนไปโอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับ
เนี่ย
ไอ ดี ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับถึงสองร้อยนะครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้นะครับเวลาเป็นเวลาตีสองซึ่งผมปลุกไอ้พวกเนี้ยมาละ <laughs> มาไปนอนกันมาเพราะว่ามันเข้าเกมกันไม่ได้นะครับเออโอ้ผลที่สองร้อยก็คือแบบอะไรก็ไม่รู้อะเสียงอาจจะงอมๆหรืออาจจะอาจจะอะไรด้วยนะครับทุกคนเพราะว่าไอ้พวกนี้อาจจะไม่พูดเลยก็ได้
โอ้ย
เพิ่งปลุกมันมาเปิด
นี่ไง
โอ้โหผลเวกก็สองร้อยนี่ก็ผลก็ไม่ได้ดีมากนะครับแต่ว่าขอคนละหนึ่งไลค์ได้ไหมครับทุกคนเนาะเพื่อการแบบว่าให้กำลังใจพวกนี้หน่อยถ้าใครอยากติดตามมันก็สามช่องนี้เลยนะครับทุกคนเออไปกดติดตามมันด้วยนะครับ เปิด
อ้าว เกรอโอ้
นี่
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วในค่ำคืนนี้ตอนตีสองเสียงดังไม่ได้หัวเราะตอนตีสองนี่ทุกคนก็รู้นะครับว่ามันจะเป็นยังไงบางคนแบบว่ากั้นขำ
ยเฮ้ย
พูดแต่ว่า
<laughs> แบบว่าดู TikTok แบบว่านอนกับพ่อแม่อะไรเงี้ยกั้นขำ <laughs> ขำไม่ได้มันไม่ใช่เรื่องตลก
แต่ว่า
<laughs> เปิด
โอ้โห
อะไรพี่พี่ขำอะไรพี่
อ๋อ
พี่ขำอะไรเปิด control กับ love นี่ไงผมบอกเลยนะครับว่ามันจะได้แบบสองอันแบบติดต่อกันนะครับทุกคนก็คือคอนโทรเราได้มาสองอันแล้วนะครับทุกคนเออเนี่ยอันนี้ใช่ไหม
ครับ
control ที่พี่ได้มาเมื่อกี้
ใช่ใช่กินนะ
<laughs> อร่อย
<laughs>
อร่อยจริงๆเลยพี่โอ้รสชาติอย่างนี้โอ้พี่มีน้ำจิ้มไหมพี่มีแบบพริกเกลือไหมพี่
เออ
ไม่
<laughs> เปิด ฮะ ผลหมีไม่ใช่ผลแมวนะพี่พี่เป้พี่เป้ไม่ใช่ผลแมวนะพี่ผลผลหมีนะพี่ <laughs> เออผลหมีพี่เออ
แมวไอ้สัตว์ คือแมว
เออทิ้งไปไอ้คนทนได้นี่เงียบกริบเลยนะเพราะว่าเราเราเพิ่งปลุกมันขึ้นมานะครับทุกคน <laughs> เปิด
มันจ้าวแต่เหลือเกิน
งอม
เปิด
นก
ดูมือขึ้น
เปิด
ชีวิตจริงโคตรแพงอ่ะ
อืม ฮะ
ฮะ ฮะ
ฮะ เดี๋ยว ใครอะ ไอปอนปะ
ไอ้ปอนหรือเปล่า
เฮ้ย
ยาเวน
ปอนโอ้โห ทุกคน
เนี่ยมัง
<laughs> ทุกคนควรให้มันไปนอนเปล่าวะคือขนาดมันได้ผลมังกรมันมันยังเงียบอะ <laughs> เฮ้ยน้องตอนนี้นะครับเราได้ผลมังกรมาแล้วไอคนที่ได้ผลมังกรเงียบกิ๊บเลย เฮ้ยน้อง ไหวหรือเปล่าเฮ้ยปอน
ก่อนไม่ทำงาน
ไหว ไหวใช่ไหมน้องนั่นน่าจะไหวแหละเออก็ให้กำลังใจมาด้วยนะครับโดยการที่ไปกด subscribe ช่องมานะครับช่องนี้เลยละกันทุกคนเออไป support มาด้วย รอบนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นรอบที่สองเก้าหกนะครับทุกคนก็ถ้าสุ่มหมดก็สองเก้าหกแหละเนาะก็เราจะครบสามร้อยนะครับแต่ว่าไม่รับประกันนะครับว่าผลทุกผลเนี่ยจะอยู่กับเราหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมต้อง on เซิร์ฟไปถึงพรุ่งนี้นะครับเพราะว่า ไอ ดี ของปักเต้ยหรือพวกนี้นะครับหมดแล้วนะครับทุกคนเออต้องไปซื้อใหม่ป่ะที่ร้านชิบะสโตอะไรอย่างเงี้ยทุกคนอืมเราน่าจะต้องไปซื้อแล้วล่ะอ่าบางคนถามนะครับว่ารหัสเอามาจากไหนนะครับก็เอามาจากชิบะสโตนะครับทุกคนก็ไปเลือกซื้ออะไรกันได้เลยนะครับทุกคนอ่าเป็นร้านของพี่ยาเองนะครับซึ่งผลทุกผลเนี่ยอ่าที่บอกไม่รับประกันก็คือแบบว่ามันอาจจะหลุดนะครับแบบว่าตื่นเช้ามาปุ๊บ เน็ตหลุดเซิร์ฟหลุดอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าเราก็ต่อยต่อยต่อยอะไรตลอดนะเพื่อที่ให้มันไม่หลุดนะครับทุกคนเออก็มาดูกันว่าพรุ่งนี้มันจะหายหรือเปล่าแล้วอีกอย่างนะครับทุกคนถ้าผลไม่หายทุกผลรวมถึงผลมังกรแล้วทุกผลที่ได้มาผลดีๆนะครับผมจะเอากองกองกองกันเป็นกองเดียวแล้วผมจะทิ้งลิงก์เซิร์ฟวีไปในเพจนะครับทุกคนเออแล้วมาดูว่าจะมีใครมาเอาผลทุกผลหรือเปล่าแต่ว่าไม่ใช่เป็นเกาะนี้นะคือจะสุ่มทุกเกาะเลยอ่าอะไรประมาณนั้นอืมเดี๋ยวดูกันแล้วกันนะครับท้ายคลิปถ้ามีท้ายคลิปก็ผลไม่หายแต่ถ้าไม่มีก็เออตามนั่นแหละไม่พูดอะไรเยอะแยะ
มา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 
ไม่พูดอะไรเยอะแยะโอ้โห สองร้อยเก้าสิบหกนะครับทุกคนไป
เจี๊ยบมึงไงซึ่ง
Day two.
Morning ครับทุกคนตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงสิบหกนาทีนะครับพวกเราก็ตื่นมาถ่ายกันต่อนะครับปลุกอีกแล้ว
สวัสดีครับ
<laughs> รอบนี้ไม่ใช่ผมปลุกพวกมันมันปลุกผม <laughs> โอเคมาไอดีที่สามร้อยนะครับทุกคนมาดูว่าเราจะได้ผลอะไร ไปโอ้โหเป็นไง
โอ้โห
มีใครจะสู้ผมหรือเปล่าแค่นั้นแหละเดิมพันมาเลย
ตัวเขียวต้องควบของเขียวเขียวเว้ย
ไหนเปิดดิไอเขียวอ่ะเปิดคนแรกเลย <laughs> มันก็เกี่ยวเกินไปนะบางทีเฮ้ยแต่แต่ถ้าเราแต่งตัวเป็นเสือเราเราจะได้ผลเสือป่าวะ
เออว่ะ
ไม่เราจะได้บนหมีที่ไม่ใช่แมว
ไปเปิด อือหือโอ้โหผลที่สามร้อยคือเกลือกันทุกคนเลยนะครับทุกคนเฮ้ยแต่ว่าผมบอกเลยนะครับว่าเซิร์ฟเราไม่รีนะครับ เป็นไงเซิร์ฟเราไม่หลุดมันเป็นไปได้ยังไงเปิด
อ่า เอา ดาร์ก
เปิด ฮะ
อ่าฮ่า
ไอ้
กินหรือเปล่ากินหรือเปล่า
เช้าอันสดใส เช้าอันสดใส สดใสไหม น้องเอ
อ่าสนใจสนใจสน้ใจ
ยสดใสเว้ยสดใสเว้ยวันนี้สดใสเว้ยโอเค <laughs> ระแวงไปหมดแล้วไม่ใช่อะไรหรอกวันนี้มันตื่นแล้วไงเมื่อคืนมันไม่ตื่นขนาดได้ผลมังกรมันยังเงียบอ่ะ
ระแวงหมดแล้ว
แต่วันนี้
เฮ้ยมาแล้วในที่สุดเราก็มาแล้วนะครับโอ้โห
วันนี้
เฮ้ยไอ้สามตัวบาทไปไกลดิน้อง
ไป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 เรากัน
เฮ้ยพูดกูพูดเล่นกูพูดเล่นพูดเล่น พูดเล่น เปิด มาดูพี่ดูพี่มามามามุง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 ดูพี่มามุงดูพี่เออดูดูนะดูนะดูนะดูดูดูแล้วจำแล้วนำไปใช้ ผลเลงโงคุ
บอม เฮ้ยกูไปละ
<laughs> พี่ได้ชาโดน้อง
ไปเลย
อ๋อชาโดอยู่ไหนวะอ๋อ จะดีใจดีเพราะว่ามันมีตรงนี้สองผลแล้ว <laughs> โอเคโอเคมันก็ต้องดีใจนะมันเพิ่งได้แค่สามผลเองโอเค รอบนี้นะครับจะเป็นรอบสุดท้ายของคลิปนี้นะครับทุกคนแล้วผลทุกผลนี้นะครับเราจะแจก เอฟ ซี นะครับทุกคนนะใครเร็วใครได้แต่ที่รู้มาสุ่มกันเร็วๆน้องๆผลที่สามร้อยห้าสิบนะครับแต่ว่าเราจะแถมสองผลนะครับเพราะว่ามันจะได้แบบแถมเนาะสองผลอย่างอย่างน้อยก็แถมไอคลิปที่แล้วแถมหนึ่งร้อยสิบเอ็ดผล <laughs> คลิปนี้แถมสองผลละกันล่ะ <laughs> มา
ตั้งสองผล
ตั้งสองผลโอ้โหเป็นการปิดที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็ได้อยู่มามาหนึ่งทอสามเปิด อือหือ เกลือโอเคเดี๋ยวผมจะพามาทัวร์นะครับว่าเราได้อะไรกันบ้างโอเคทุกคนนี่นะครับก็จะเป็นผลที่เราสุ่มมานะครับสามร้อยห้าสิบผลนะครับทุกคนในนี้มีประมาณสามร้อยห้าสิบกว่าผลเลยนะนี่เป็นไงที่เราได้มานะครับอันนี้เราสุ่มจริงๆนะครับไม่ได้เฟกนะครับอันนี้เราไม่ได้ตัดต่อนะครับโอ้โหถ้าตัดต่อกูตัดต่อเก่งที่สุดในโลกก็แหละถ้าตัดต่อ
ไม่สวยเลย
<laughs> โอ้โหสปินเยอะจังอ่ะ <laughs> สปินเยอะจัดแล้วก็ control นะครับผลพระเฮ้ยมันพาได้ผลเดียวเองโง่ปกติมันจะเยอะไม่ใช่หรออ๋อไม่ใช่งานมันเกิดพี่เป้อ๋อ
สองไม่ใช่เหรอ
มันไม่ใช่วันพระมันไม่ใช่วันพระ
ไม่ไม่ฝั่งนี้เลยฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อ๋ออ้าวมีอ้าวมีพัดอ๋อตรงนี้สองผลโอเคแล้วก็มังกรนะครับแล้วก็ชาโด
ฝั่งนี้สองคน
โมจิเริฟแล้วก็อะไรพวกนี้นะครับทุกคนแต่ว่าเรายังไม่ได้ผลเสือแล้วก็ผลหิมะนะครับทุกคนที่เรายังไม่ได้นะครับทุกคนแต่ว่าเราจะเอาทุกผลเนี้ยไปรวมกันที่เดียวเลยแบบกองเดียวเลยมังกรสองผลเราก็จะเอาไปกองกองเดียวเฮ้ยทุกคนเก็บผลดิทุกผลเลยตอนนี้นะครับทุกคนโล่งหมดเลยนะครับเพราะว่าอยู่ในตัวพวกเราหมดแล้วเราจะทำการไปเกาะที่ผมคิดไว้นะครับก็คือแบบไม่ได้ให้ทุกคนแบบว่าหายากเนาะเราจะไปแบบว่าให้ทุกคนแบบว่าหาง่ายๆซึ่งเราจะเอาไว้ตรงที่มัน
เซิร์ฟรี
พี วี พี กันไม่ได้นะครับก็คือในนี้เลยนี่แล้วเราก็จะยืนอยู่ข้างบนนี้แล้วเราก็จะทิ้ง
แล้วเขาก็จะเปิดทาคีมาดู
ปั๊บปั๊บนี่นะทุกคนเนี่ยผมจะทิ้งมังกรด้วยนะครับคือผมจะทิ้งทุกผลเลยคือจะแจกหมดเลยนะครับ
มันดูเซิร์ฟมันหน่วงอ่ะมันดูลงอ่ะ
ไอ้เหี้ยอะไรโอ้โห
เฮ้ยทุกคนทำไมเซิร์ฟเป็นอย่างนี้ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย
มันเยอะไง
<laughs> เยอะมากอ่ะคือเยอะเกินไป ปึ๊บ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 โอเคโอเคแบบแบบทิ้งทิ้งจะน่วงอ่ะทิ้งจะน่วงทิ้งจะน่วงมีอยู่จริง
โอ้
โอ้โห
มันไม่ลงเลยมันขึ้นอ่ะ
โอ้โห นี่นะครับทุกคนผลที่เราจะแจกนะครับก็คือเต็มไปนี้เลยก็คือถ้ามันกระจายก็ปล่อยมันนะครับทุกคนเออบอกเลยนะครับว่ามีผลมังกรด้วยนะครับอืมนี่นะครับทุกคนก็เป็นกองของเรานะครับที่เป็นผลแบบเยอะๆอย่างนี้เลยโอเคมาพวกเราพวกเราจะยืนกันอยู่ตรงข้างบนแล้วผมจะโพสต์ในเพจนะครับทุกคนถ้าใครอยากร่วมกิจกรรมอะไรอย่างนี้นะครับเผื่อมีกิจกรรมอะไรอย่างอื่นนะครับก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจผมด้วยนะครับใน
มาดูดิ
Facebook นะเดี๋ยวผมจะโพสต์ตอนนี้นะครับทุกคนเราได้โพสต์แล้วนะครับแต่ว่าไอ้สามคนนี้อย่าเข้านะ <laughs> บอกไว้ก่อนโอเคทุกคนนี่นะครับเราโพสต์แล้วครับเป็นลิงก์เซิร์ฟวีด้วยนะครับนี่นะครับทุกคนแจกสามร้อยห้าสิบผลนะครับผลปีฮะฮะทำไมกูเขียนทำไมสาตัดแล้วเออจอจานเฮ้ยน้องไม่เป็นไรอันนี้เรารีบ มาดูนะครับว่าจะมีใครมาหรือเปล่านะครับเราเอาไว้ตรงเกาะกลางนะครับนี่นะทุกคนผลมังกรก็ยังอยู่นะครับตรงนี้นะแล้วก็อีกผลนึงก็น่าจะอยู่ข้างใต้แล้วนี่แหละอีกผลนึงไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนในกองนี่แหละนะครับทุกคนผมบอกนะครับถ้าใครเข้ามาก่อนคนนั้นได้นะครับแต่ว่าจะมีหรือเปล่าไม่รู้นี่นะทุกคนเนาะเดี๋ยวทาง
คนจริง
YouTube น้อยใจเราก็โพสต์ใน YouTube ด้วยนะครับแจกผลตอนนี้สามร้อยสิบผลนะครับมาเอาไปให้หมดเลยคือแบบว่ามาปุ๊บได้ปั๊บอะไรอย่างงี้ไอ้พวกนี้อยากกระโดดได้เดี๋ยวอยากกระโดดได้เดี๋ยว <laughs> ไม่กระโดดหรอกเว้ย
นี่
เฮ้ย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 มาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่งน้องน้องน้อง
เออมาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่ง
มา
เฮ้ย
มายิ้ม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 
เฮ้ย มาโอเคผลมังกรอะไรยังอยู่นะครับทุกคนยังอยู่ยังอยู่แต่แค่เขาจะรู้หรือเปล่าว่าผลอยู่ตรงไหนอ่า
ยืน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 
คือถ้าเขาได้มาถ้าเขามานะครับคือเขาจะได้ทุกผลเลยนะถ้ามาคนเดียวก็จะได้ทุกผลเก็บไว้ได้เลยนะครับคือเราไม่ห่วงนะครับเข้าก่อนได้ก่อนแล้วได้หมดเลยโอ้โหเป็นไงนี่
เดี๋ยวพี่ดูก่อนพี่ดู พร้อมค่า
ใจดีเกิน
เอเอพวกนี้คือน้ำลายไหลแล้วอ่ะอ้าวแล้วเมื่อไหร่เขาจะเข้าได้วะเนี่ยเฮ้ยมาอีกคนมาอีกคนแล้วมาอีกคนแล้วมาอีกคนแล้ว
มีคนมาอีกคน มีคนมามีคนมา
มาต่อคนแล้วครับมาดูนะครับว่าเขาอยู่ที่ไหนกัน
เฮ้ยสอง
ยังไม่ได้อยู่เกาะนี้เลยอะ
เอาอยู่เกาะนู้เกาะนู้
เออเนี่ยเปิดเปิด
อ๋อเขาอยู่เกาะสุ่มผลแต่ว่า
เออใช่กัน
เราเอาผลมาทิ้งอยู่ที่เกาะกลาง
ถึงมาอีกแล้วแบ็คมาแล้ว
<laughs> เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาสองคนแล้วครับตอนนี้เอาแล้วมาดูนะครับว่าใครจะได้อันนี้คือเราไม่รู้จักนะครับอันนี้คือเราโพสต์จริงๆนะครับให้ เอฟ ซี จริงๆนะครับทุกคนผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาไอ้ผลพวกนี้ไปทำอะไรเออผมก็เลยเอามาแจก เอฟ ซี นะครับทุกคน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาอีกแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมาอีกแล้ว
เฮ้
สามคนสามคน
ย
เฮ้ยเฮ้ยมาสองคนเฮ้ย
สามคนอยู่เกาะนู้นหมดเลย เฮ้ยนี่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 
มาแล้ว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 
เฮ้ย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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยข้างล่าง
เฮ้ย เฮ้ย
เอาดีเอาดีเอาดี
เอ้ยไอ้กูเก็บหมดเก็บหมดดิมึงอย่างโง่มึงเก็บหมดดิ
ยังไง easy เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไปให้หมดเลย
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยฉลาดเลยนี่ฉลาด
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ย
ฉลาด
เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา
ฉลาด
เอา
ดูความดูคนแจ้งกันดิ
เกิดการแย่งเกิดการแย่งกัน เอาแล้วเอาแล้วโอ้โห
โอ้โห
พ้นให้ในเวลาอันสั้นโอ้โห
เก็บแบบไม่สนเอาเก็บได้ไม่ได้อะเอาให้เก็บก่อน
ขอบคุณครับ
คนเอา คนอะไรเอาหมดเมื่อกี้
เก็บหมดเก็บหมดไม่สนผลใคร
เกลี้ยงเลยดูดิ
โอ้ เกลี้ยงเลย Thank you ครับ Thank you so much ผมบอกเลยนะครับว่าอันนี้แจกจริงนะครับอันนี้เป็น เอฟ ซี จริงๆนะครับเนาะอ่าคือเราแจกแบบจริงๆสรุปมีคนเข้ามาอีกว่าแล้ว
คน
มีคนเข้ามาเรื่อยๆโอเคตอนนี้นะครับเหมือนเขากำลังสุ่มเฮ้ยคนนี้ได้ผลมังกรคนนี้ได้ผลมังกรด้วยมีมังกรสองผลนะครับที่เราสุ่มมาได้โอเคนะครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด
คนนี้ได้หมดเลย
subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับทุกคนรักทุกคนนะครับจุ๊บๆ